สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน อยู่กับผมฟอสซิลสยิวกิ้ว แล้ววันนี้เราอยู่กันที่เกม Battle Bomb วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับมิกกี้เมาส์โอ้โหสวัสดีครับคุณผู้ชม ผมมิกกี้เมาส์แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Battle Bomb แล้วทำไมกูต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยวะเฮียแค่เล่นเกมเฉยๆกูก็เหนื่อยแล้วเนี่ย กูต้องมาทำสองเสียงอีก อ่าโอเคครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Battle Bomb นะครับผมจากครั้งที่แล้วเนี่ยผมเล่นไปเว้ยผมได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่าคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเว้ยเออ เราก็จะต้องมาเขาเรียกว่าอะไรนะ รักษาความเป็นใหญ่ของเรา เออ เรามีศักดิ์ศรีของเราเราจะไม่ยอมแพ้ เดี๋ยวขอปลดล็อกอันนี้ก่อนนะครับโอเคโอ้โหได้สิบแปดปลดล็อกแล้วกูมีแค่สองโอเคเปิดอันนี้ก่อนนี่เปิดเลยโอเคมาอีกสองยัดแค่กล่องไส้ใหญ่ให้กูมาแค่สองเออโอเคได้ได้ได้อยู่กระแสไฟฟ้าโอเคมาเดินไปเลยพี่เดินไปเลย มีป้อมด้วยมีป้อมด้วยเดี๋ยวเราไปตั้งเดี๋ยวเราไปตั้งตั้งไหนดีใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อนเออ นี่ซามูไรนี่ สูบซิก้าด้วยโอ้ยมันเอารถถังมายิงเราไว้เลยโอ้โหประเทศเขาแม่งแบบไม่ได้ไม่ได้อย่ายอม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 โอ้โหดูมันลง โอ้โห ไปเอางบมาจากไหนวะเนี่ย ต้องเข้าใจประเทศกูด้วยประเทศกูงบน้อยเออเฮ้ยลงระเบิดก่อนนี่นิวเคลียร์เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะเฮ้ยคือครั้งที่แล้วเนี่ยเรากินหมูครับแต่ว่าครั้งนี้จะไม่ง่ายแล้วครับผมเหมือนว่าคู่ต่อสู้เขาก็เก่งขึ้นนะเออมาแล้วแต่ชนชาติอะประเทศอาร์เจนตินาหรือเปล่า ทหารกูมาตายแล้วเนี่ยโอเคเรามีปฐมพยาบาลนี่ หิวไฟหิวโอ้โหมีปล่อย missile ด้วย เดี๋ยวลงทหารก่อนโอ้โห เฮ้ยเอาตัวแทงไป เอาตัวแทงไปนี่ ลุมยิงไม่ตายใช่ไหม นี่เราก็มีเว้ยเราก็มีนี่เออนี่ เออโหดแค่ไหน เอาจอบไปทุบบ้านเขาเออ เอาชนะแล้วครับสบายครับตานี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะ ตอกย้ำชัยชนะหน่อยเอารถลงไปเพิ่มอ่ะไป อืม มันสุดยอดเลย มันแจ่มจริงๆเลยเนี่ยโอเคนี่เจอประเทศอะไรวะเนี่ย ประเทศจีนใช่ไหมน่าจะประเทศจีนแหละโอเค โอเคคนจีนใช่ไหมโอ้โหไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้ลงได้เลยวะโอ้โหเอาตั้งรับก่อนครับตั้งรับก่อนตั้งรับก่อนตอนนี้เฮ้ยไม่เป็นไรไว้ตั้งรับก่อนมันต้องส่งคนมาบุกเรานั่นไงมันมาแล้วเฮ้ยมันเป็นไฟบุกไว้โอ้โห โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามี missile นี่โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นให้กูตั้งรับก่อนโอ้ โอ้โหมันเอาเรื่องไว้เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวทหารพักกินข้าวอยู่ใจเย็นดูเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหมันบุกมาอย่างนี้เลยครับ มันบุกมาอย่างนี้เลยเฮ้ยขี้โกงอะโอ้ไอคนจีน ไอประเทศมหาอำนาจ โอ้จิตใจทำด้วยอะไรวะแล้วมึงดูแกกูไปทำอะไรเอาลงไปเนี่ยอะ ลงไปตายเออเยี่ยมไปเลย เย้ยินดีด้วยไอ้สัตว์ มาเจอเกาหลีครับเออเมื่อกี้นี่ประเทศจีนนี่เกาหลีครับผม โอเคโอเคอันนี้ยังดีหน่อยไงมีทหารให้เราเลือกอะไรอย่างงี้ไงไอ้ตาเมื่อกี้นี่คือไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยดูครับ ลงมาแล้วเขาส่งใครมาครับ เขาจะส่งใครมาไฟกับเราฮะ ยังไม่ส่งใช่ไหมเกาหลีเหนือนะฮะ โอ้โหมันส่งตัวแทงมา มันส่งตัวแทงมาโอเคเรามีนี่ไว้อย่าไปยอมแพ้นี่มีชุดปฐมพยาบาลก่อนใช้เลยเออมีอะไรก็ต้องใส่เข้าไปก่อนนี่ลงนี่ไป เออเกาหลีเหรอ เกาหลีเหรอเออ นี่ดิเออไปไงยิงโอ้โหมันส่งรถถังมาเว้ย โอ้โหเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ยเกาหลีอย่าประเทศไทยไม่แพ้เออ ไป บ้านมึงมีซีรีส์เกาหลีใช่ไหมบ้านกูมีร่างทรงไว้เออ เอาดิ เอาดิเอาดิเกาบ่เกาบ่มึงเกาบ่กูลงไปทรายเลยวะเนี่ย โอเคของมาช้ามากครับเดี๋ยวรอสี่สิบนะครับโอเคปล่อยรถถังเยี่ยมแจมเอาเลยครับลุมเลยครับโอ้โหมันมาเว้ยมันมาลงไปทรายเออ อย่ายอมแพ้ยอมแพ้ยังไงเราก็เป็นต่อเว้ยเราพลาดประเทศจีนมาแล้วเราไม่พลาดประเทศนี้แน่นอนครับเราจะต้องชนะนะฮะโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเอาไงเอาไงเอาไงไหวป่ะต้องไหวดิอย่าแพ้อย่าแพ้ โอ้โหโหลดช้ามากสี่สิบโอเคบาซูก้า ลงไปช่วยกันลงไปช่วยกันเยี่ยมเลยเออได้เปรียบอยู่ได้เปรียบอยู่ โอ้ยมันลง missile มันลง missile ทำอะไรไม่ได้มีตัวแทงมีตัวแทงอ่ะของกูเยอะบอกเลย เฮ้ยมันลงอะไรโอ้โหติด stun ด้วยโคตรขี้โกงเลย โอเคเรามีสี่สิบครับไม่เป็นไรบาซูก้าเออลงไปติด stun เพื่ออะไรวะโอ้โหแล้วทำไมกูไม่เอารถถังมาเนี่ย เกาหลีบ่ จังไหนหำ จังไงเออบอกแล้วว่าคนจริงเฮ้ยมีระบบโซเชียลด้วยครับ โอเคเยี่ยมเลยนี่ครับมีแคนมีกองทัพด้วยเออเราจะเข้าร่วมกับใครดีวะ เราต้องเลือกชื่อแบบเท่ๆก่อน นี่บัฟฟาโลชื่อนี้แหละบอกกับกูเข้าแม่งเลยสมัครเข้าร่วมก่อนอย่ามาทำประเทศไทยโอ้เอาแล้วไงโอ้โหแม่งมาเป็นชุดโอ้โห ประเทศนี้ทำไมมันโหดเหี้ยมอย่างวะเนี่ย โอเคอย่าไปยอมแพ้โอเคไอ้นี่ลงไปบาซูก้าเออสู้ตายเว้ย ไทยไม่เคยเสียเอกราชเออ โอ้โหถ้ามึงจะขนาดนี้โอเคกูยอมมึงละอะเต็มที่เลยโอเคกูลงทหารไปมึงฆ่าเล่นอะไป อยากฆ่าผู้หญิงดิโอ้ไอพวกใจบาป อืมเอาเต็มที่กูยอมมึงแหละอ่ะไอ้ปะ โอเคอ่ะกูยอมมึงละ อ่ะเต็มที่เลยคือไม่ต้องลงเยอะก็ได้แค่นี้กูก็จะตายละ โอ้โห อ่ะโอเคโอ้โหฝูงตีมึงซอมบี้ปะเนี่ย ไปลงไปสู้สุดใจ อย่างน้อยก็ตายอย่างมีเกียรติเออไป อ๋อโอเคกูยอมมึงละมันกดยอมแพ้ได้ไหมวะเนี่ย ไม่ได้เออยอมจำนนอ่ะกูยอม อ่ะ กูฉลาดไง กูไม่ยอมบ้านแตกไง กูยอมจำนนไง นั่นไงกูมาเจอคนไทยอีก โอ้โห ใครเป็นคนสนับสนุนมึงเนี่ย โอ้โห อย่าให้กูรู้นะ มันมาแล้ว เอาไงดีวะ ไอ้ตาขานี่แบบหน้ามันเหมือนไม่อยากลงไป คือลงไปมันต้องตายไหมเอารถลงไปแล้วกัน โอเค รถลูกรัก โอเค ลงไปนี่ สวยพี่นะเว้ย นี่เจมเองนะ นี่เจมนะ โอ้โห เอาลงนี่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 ปื้มระเบิดกระจุย โอ้โห กูเหนื่อยเลยบอกเลย เด็กช่างมาลูก ความหวังพี่ เด็กช่างเอาไงลูก นี่ เด็กช่างเป็นไง โอ้โห เด็กช่างหูแล้วดูครับ เราเลเวลสองแต่เราไม่สู้เขาครับเขางงเลยอะ ยิงมันก่อนลูก อย่ายอมแพ้ลูก เอาเลย มาเลย มา เออ ไม่มีเฮียอะไรสู้ โอ้โห โอ้โห แม่งจิตใจมึงทำด้วยอะไร กูไม่ยอมบาดแตก กูชัวร์ นะครับก็ เกม Battle Bomb ครับ มันก็เป็นเกมที่เล่นได้สนุกนะ ผมเคยเล่นไปแล้วล่ะครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้มาลองเล่นอีกนะ เป็นเกมที่แบบว่าเราสามารถไป battle กับคนอื่นได้ มีอัปเกรดทหารจัดกองทัพสู้ มันสนุกนะ มันเป็นเกมที่เล่นได้เพลินดีครับ ก็เกมนี้ก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผม เล่นผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์จำลองก็เล่นได้ครับผม ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ใครที่ดูผมเล่นและอยากเล่นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ กลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ